สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ ช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็ เพื่อนๆที่ชื่นชอบรถบัสนะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามารีวิวรถบ้านใหญ่ อ่าใบใบใบก่อนใบก่อนอะไรนะบางวัวบางวัวนี่บ้านใหญ่เมืองบางวัว เมื่อกี้โทรถามพี่เขาแล้วเขาบอกว่าเลยปั๊มเอสโซแล้วก็ปั๊มเชล นี่ถ้าเกิดใครจะมานะก็คือลงด่วนบุรพาลงมาปุ๊บดูป้ายบางวัวแล้วก็ลงมาพอลงบางวัวปุ๊บโค้งขวานะครับจะเจอปั๊มเชลนะครับซ้ายมือ พอเจอปั๊มเชลปุ๊บ เขาบอกว่าให้เลี้ยว ซุ้มประตูวัดบางวัวสแตนเลสนี่นะชายลาเลี้ยวซ้ายนี้เห็นสะพานลอยแล้วนะ เห็นสะพานลอยโอ้โห นี่โอ้สแตนเลสจริงๆด้วยครับ นี่นี่ค่อยๆเลี้ยวอ๋อ เนี่ยครับปะ ไปครับ เข้าไปในซอย โอ้ยแต่ละสะพาน หรือว่าผมเข้าผิดซอยมันไม่น่าใช่รถใหญ่เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้นี่เลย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  เลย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 โอ้เลยเลย อ๋อลงลงสะพานที่สี่แล้วบ้านจะอยู่ขวามือเลยนะครับโอเค โอเคเพื่อนๆเราอยู่ครบทุกคันเลย อ่าตัวยาวอยู่ไหมเอ่ย ตัวยาวผมก็อยากจะถ่ายนะครับ อ่ะ โอเคเพื่อนๆสำหรับ คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทีละคันไม่รู้ว่าคืออาจจะ อ่าเอาคันใดคันหนึ่งเป็นแบบแล้วก็อาจจะแค่รีวิวเป็นลักษณะแบบ ขึ้นลงเพราะว่าอาจจะอาจจะได้ภายในแต่ว่าภายนอกเนี่ยอาจจะ อาจจะต้องได้ถ่ายรวบๆเพราะลักษณะรถของอ่าบ้านน้องหนึ่งเขาจอดอยู่ก็ คือจอดติดๆกันหมดเลยนะครับอาจจะถ่ายเป็นแบบบรรยากาศรวมๆไป เดี๋ยวเราไปชมกันครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยว อ่าต่อจากคลิป ที่อาร์มขับรถเข้ามาในบ้านน้องหนึ่งเลยนะครับต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับวันนี้อาร์มจะมารีวิวรถบ้านน้องหนึ่งนะครับ ดูบรรยากาศ อ่าบอกได้เลยว่าวันนี้จะเป็นการรีวิวทั้งหมดเลยบรรยากาศภายในของบ้านน้องหนึ่ง อ่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็น บ้านที่น่าจะมีคนติดตาม หรือว่าเป็นไอดอลหลายๆคนที่ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านนี้ทำอะไรนะ ไม่ว่ารถบ้านนี้จะแต่งไปทางโซนไหน จะทำทรงอะไร ถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างในการแต่ง ถือว่าเป็นตัวอย่างในการแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่เขามีรถตู้ด้วยนะครับมีรถตู้ คือไม่ว่าจะรับเหมา ท่องเที่ยวรถวิ่งโรงงานก็เสียหนึ่งแกก็ อ่าบริหารจัดการหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องรถตู้เราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง นะเพราะว่าส่วนตัวผมชอบไอ้เขาเรียกว่าโม่งน้อยเนาะ ผมชอบรถคันนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเสียหนึ่งติดเครื่องให้ละเดี๋ยวเราจะรีวิวรถคันนี้แล้วก็คันหลัง แล้วก็คันที่จอดตากแดด จริงๆก็เคยถ่ายไปแล้วแหละครับแต่ว่าได้มาแล้วก็จะถ่ายอีก ถ่ายอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะ ตอกย้ำนะครับความ โอ้โหความสวย นะครับ นะครับเดี๋ยวให้แค่เปิดประตูแล้วก็ส่วนอีกคันสองคันก็อยากรีวิวนะครับแต่ว่าเรามาดูว่าเขาทำอะไรทำไมรีวิวไม่ได้ นะครับ นี่ก็กำลังติดสติกเกอร์ นะครับส่วนคันนี้ก็กำลัง แต่ง ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับ แน่นอนมาก เดี๋ยวเราเดินออกมาฝั่งนี้กัน อ่า แล้วก็อีกคันที่เราจะรีวิวนะครับ ก็จะมีรถ ชั้นเดียว นะครับชั้นเดียวแล้วก็เห็นเซียนหนึ่งว่ามีคันนี้ หนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับไอตัวเนี้ยอ่าไอคันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรวมๆนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะขออนุญาตตัดไปเป็นคลิปเป็นคลิปเลยละกันเพราะว่าถ้ารวมกันหมดเนี่ยมันบางคนไม่ดูคันนี้ บางคนดูชั้นเดียว บางคนดูแต่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดแยกเป็นแยกแยกเป็นคลิปเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียด อ่ะอันนี้พูดถึงบรรยากาศบ้านก่อนนะครับบรรยากาศบ้านก่อนนะครับก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห วันนี้รถอ่าตัวยาวสิบสามเมตรไม่อยู่ ตัวสิบสามเมตรไม่อยู่ไปวิ่งงานนะครับ ก็ทางเข้าก็มีโอ้พื้นที่กว้างมาก มีแต่คนมีตังค์จริงๆครับถนนเส้นเนี้ย โห แน่นอนเสียหนึ่งนะครับ มาครับเดี๋ยวเราค่อยมา ถ่ายสองคันนี้ นะครับบรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูบ้านเสียหนึ่งกันนะแต่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตัวบ้านนะถ่ายแค่บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ถือว่ารถอยู่กันครบ เสียหนึ่งบอกว่ามาวันนี้ถือว่าโชคดี นะครับถือว่าโชคดีมาวันนี้ อ่าเพราะว่าพรุ่งนี้วิ่งงานกันแล้ว พรุ่งนี้วิ่งงานกันแล้ว นี่ ขมักเขม้น โอ้โห อันนี้มาแต่งเพิ่มโอ้โห รถจอดเฉยไม่ได้เลยอะ ติดต้องติดต้องแต่งตลอดเลย เนี่ยครับ แน่นอนมากเดี๋ยวเราไปดูเพื่อ ไปดูตัวอย่าง ไปดูตัวอย่างฝั่งนู้นติดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ได้ติดอยู่ นี่นี่ที่พี่คือมาติดสติกเกอร์ อ๋อเดี๋ยวจะได้ถ่ายด้วย โอ้โห โอ้โห บ้านน้องหนึ่งนี่รถจอดไม่ได้เลยเนาะเนี่ยเนาะ ดูสิครับ โอ้ ต้องต้องเอาให้เงา โอ้แน่นอนมาก คือป๋าแกเช็ดฝั่งนี้แล้วนะเดี๋ยวปัดเงา โอ้โห โอ้บ้านบ้านเสียหนึ่งนี่ โอ้ ก็สับสนไม่รู้จะเรียกเสียหรือเรียกน้องหนึ่งคือน้องหนึ่งเป็นชื่อแบรนด์ นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้องหนึ่งเนี่ยเนี่ยครับ น้องหนึ่งเนี่ยคือชื่อแบรนด์แบรนด์ที่เริ่มต้นธุรกิจนะน้องหนึ่งแต่ว่า เสียหนึ่งนี่คือเรียกในนาม อ่าไม่ก็ระดับนี้แล้วจะไม่เรียกเสียได้ไงนะครับแม่ต้องเสียแล้วล่ะครับ โอ้โหอันนี้ก็คือรถเสียขับเองนะครับน้องหนึ่งขับเองเลยเท่าแก่ขับเอง นี่ปักธงเรียบร้อย กัดลาย อ่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดค่อยลงรายละเอียดนะ แล้วก็บรรยากาศของบ้านนะ คือเสียหนึ่งบอกว่า ยังไม่ได้เรียงรถเลยนะครับ เรามาดูรถเสียหนึ่งว่ามีคันไหนบ้างโอ้โหนี่ครับ รถบ้าน นี่โอ้โห แต่ละคัน แต่ละคันต้องติดโลโก้ โอ้โห คือคือเป็นคนชอบรถจริงๆครับดู เป็นคนชอบรถมากแต่งทุกคัน แล้วทุกคันก็ต้องมีแบรนด์แบบอย่างนี้ด้วยนะ มีแบรนด์แบบ อย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห เดี๋ยวเราข้ามไปดู ข้ามไปดูคันนี้กัน โอ้ แน่นอน เรามาดูคันนี้กัน สุดยอดมาก โหลดแม็กเตี้ยโอ้ผมผมไม่มีความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์เลยแต่ว่า อยากจะถ่ายเป็นบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ แต่เราสามารถรับรู้ถึงความสวยงามได้ ความสวยงามก็คือ สะอาด นี่สมัยก่อนเรียกอะไรนะ ไอ ไม่รู้เรียกลืมชื่อละ
เกียร์โยง
แกโยงเหรอเออ โหอาร์มยาวเลยอ่ะโอ้ยาวเลย อันนี้คือรถเซนหนึ่งเองทั้งหมดเลย
ใช่ บ้านแต่งไว้หมดเลยโอ้คันนู้นคันใหญ่จอดฟรีไปขับขับครั้ง
โอ้ คือวิ่งได้ทุกคัน
ใช่
โอ้โห เอาโหดูปลายท่อ ยังไม่มีใครกล้ามาล้วงลึกขนาดนี้นะครับ <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยครับเนี่ย อืม โอ้โห ไหนๆมาแล้วผมก็มาไกลด้วยก็ขออนุญาตเลย โอ้โห นี่ รู้แต่อันนี้ที่เขาเรียกว่าแมมโบ้แบมโบ้กันอะ
ใช่ครับ โอ้ยท่อสองหมื่นกว่าแล้ว
ข้อสองหมื่น โอ้โห แสดงว่าหนาวนี้นะต้องต้องต้องจัดแล้วแหละต้องสักทริปแล้วแหละ ปกติเดือนหนึ่ง
ไปครับ
ฮะ
หนาวนี้ก็ไปภูทับเบิกไงเอาคันนี้ไป
คันนี้
ไปภูทับเบิก
อันนี้น้องหนึ่งเนี่ยอยู่แก๊งอะไรนะน้ำไม่อาบด้วยไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราแนวร่วมไม่ใช่
ไม่ใช่ แนวแนว ต้องแซวต้องแซวต้องแซว เออ โอ้โห คันนี้จอดมาเป็นโอ้โหไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยครับคันนี้ จากจากสภาพก็รู้ว่า ไม่ได้ใช้งานนะครับคุมไว้เลย
จอดไม่ได้
อืม โอ้โห โอ้ผมน่าสนใจคันนี้มากเลย
อันนี้รถลูกชาย
รถลูกชายวิ่งได้ไหม
ได้ครับ
วิ่งได้เหรอ
ได้ครับ เครื่องใส่เครื่องตัดหญ้า
อ๋อใส่เครื่องตัดหญ้าโอ้โห โอ้โห นี่บ้านน้องหนึ่งของแท้เลย โอ้ แสดงว่าแต่ละคันนี่ก็ โอ้โห มันมีของหมดอะเรามาดูคันใหญ่กันสิ นี่ครับ อือหือ ไม่มีความรู้เรื่องมอไซค์ครับเพื่อนๆ แต่เรากำลังจะชมความ ความแบบ คนมันรักอะคนมันรักไปแล้วอะไม่ว่าจะเป็น รถตู้ รถบัส รถมอเตอร์ไซค์ คือทุกคันนี่คือแบบ คือไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดานะต้องแต่งด้วยนะ เซนหนึ่งขอดูคันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เห็นมันแบบสวยดี
น้ำน้ำ
ครับผม ขอบคุณครับ
อันนี้วิกเตอร์เหรอ
ใช่ใช่อยาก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 จะดูคันนี้ว่า
จอดปีกว่าแล้ว
จอดปีกว่านะครับไม่เหน็บให้หน่อยครับ
ครับ
มันคืออะไรครับ
อันนี้วิกเตอร์วิกเตอร์
วิกเตอร์
ใช่
อืม ก็วิ่งได้เหมือนกัน
วิ่งได้ครับเนี่ยก็เดี๋ยว
คือคือแต่ละคันคือไม่ใช่แต่งเพื่อความสวยคือแต่งแล้วใช้งานได้
ใช้งานได้ครับ
อ๋อ เนี่ยครับ คือทำอะไรแล้วต้องเป็นคนที่ทำแล้วถึงจริงครับ อ๋อไม่ใช่ทำแล้วแบบทำเล่นๆนะคือทำแล้วต้องถึงแต่ละคัน
<laughs>
โอ้โห อันนี้ไม่ได้สตาร์ทนานยังครับเนี่ย
นานแล้วนะแต่ตาร์ทก็ติดอะ
เหรอ
ตาร์ททีเดียวก็ติดแล้ว
สตาร์ททีเดียวก็ติด
อืม
โอ้โห โอ้ย
น่าจะติดนะ
เพื่อนๆใน Facebook จะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นงานฉลองวันเกิดหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เซียนหนึ่งเขาอัพลงอ่ะก็จะเห็นรถเหล่านี้จอดเรียงจอดสวยวันที่สำคัญสำคัญ
อืม
วันนี้ได้เราได้มาถ่ายละ ไอ้คันนี้มันคืออะไรครับไอ้คันนี้ครับไอ้คันใหญ่ๆเนี่ย
อันนี้ เอ็กซ์ เอ ดี วี ครับเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบซีซี
ใช่ครับ
โอ้โห มันกี่สูบครับ
อันนี้เหรอ สูบเดียวนะ
สูบเดียวเนาะ
ใช่แต่แต่แรง
มันมันจะน่าจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ
แบบ torque อ่ะ
แบบพวกไอ
กำลังดีๆคล้ายๆพวก
อ๋อแบบมันออกไม่มีเกียร์เนาะเป็นเร่งอย่างเดียว
มีเกียร์มือครับเป็นเกียร์ shift เกียร์มือเนี่ย
อ๋อเป็นเกียร์ชิป
บวกลบ บวกลบ เนี่ยวะเนี่ยอันนี้ลบอันนี้บวก
อ๋อ
บวกเกียร์ shift
โอ้โห โอ้ผมเสียดายบ้างอะ เสียดายที่มัน
ทะเบียนสวยด้วยทะเบียนสวย ทะเบียนหนึ่งหนึ่ง
โอ้โหทะเบียนหนึ่งหนึ่งด้วย โอ้โห อ่าคันไหนที่ใช้บ่อยที่สุดคือคือกลับมาทริปต้อง ต้องจะต้องจับคันไหน
อ๋อนู่นนะบังลมอันนั้นเพิ่งปั้นมา เดี๋ยวไปเกือบแสนเงี้ย
ไหน
เนี่ยคันเนี้ย
คันไหนเกือบแสน
นี่ฮะ
ถอยออกมาดูสิเดี๋ยวมาดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้นใหม่หมดทั้งคัน
พูดเป็นเล่นไป
จริงครับ
เวฟเนี่ยนะ อุ้ย
อึ๊บแป๊บนึง
ไหนไหน โอ้
สี่วาล์วอ่ะห้าเจ็ด
ไหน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 เกือบแสนเพื่อนเพื่อน
อันนี้สี่วาล์ว
ไหน มันมียังไงบ้างอะ
ก็ ตัวรถผมก็ซื้อมาสามหมื่นกว่าแล้ว
อ่าตัวรถสามหมื่น
ใช่ แล้วก็เครื่องโดนไปหมื่นกว่าบาท
เครื่องก็คือโมไหมเปลี่ยนลูกเปลี่ยนบอกอะไรไหม
เครื่องห้าเจ็ดสี่วาล์วครับ
อืม
ก็รวมท่อรวมอะไรด้วยมันเกือบสองหมื่นครับ
อืม
ใช่แล้วก็แต่งสภาพอีก
โช
ปั๊มหน้าปั๊มหลัง
โชคนี่ก็
ประมาณเจ็ดหมื่นกว่า
อืม
ทั้งหมดเจ็ดหมื่นกว่าบาท
โอ้ทำเป็นเล่นไปแค่มอไซค์สองล้อนี่เกือบแสนนะครับโอ้โหเพื่อน โอ้ โอ้โห คือคันนี้เป็นคันที่เพิ่งแต่งมาเนาะ แล้วคันไหนใช้งานบ่อยสุดมีไหม
ก็มีนี่แล้วก็มีโอ แต่มีโอ
มีโอ
ใช่
อืมแสดงว่าคันนี้คือไว้ออกทริปลักษณะออกทริปอย่างเดียว
อันนี้ออกทริป ใช่
ไม่ได้ขับเล่น
ไม่เขาเล่น
อ๋อ โอ้เสียงคงจะแป้นแป้นแป้นแน่ดูเลยอะ
ติดหรือเปล่า
ฮะ
เดี๋ยวมันติดหรือเปล่า
ไหนสักสัก
น่าจะติดนะ
อ่ะน่าจะติดอ่ะลองดูซิเอาสักหน่อยสิ
เดฟ ไอเดฟไหนเรียกเดฟไปเลย เรียกเดฟไปเลยฮะ เดฟไปดิ
โอ้โห มามามา
จับรถตรงจับรถตรงไหม เดี๋ยวมึงกระตุกนะ
ต่อปลั๊กอ๋อถอดปลั๊กไว้
ครับ
นี่ไม่ได้สตาร์ทมานานยังครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้ตัดสองเดือนครับเพราะผมเอาเพิ่งเอาไปทำเครื่องมา
อ๋อ มาดูครับ
แล้วเผื่อทีเดียวก็ติดตรงนี้
นี่ไม่ได้สตาร์ทมาสองเดือนแล้วนะ ไม่มีการเตรียมก่อนนะบอกไว้ก่อนไม่มีการเตรียมนะเพื่อน
หมุนล้อขึ้นหน่อย อ่ะลองหมุนล้อขึ้นดิติดป่ะ อ่ะกระตุกเลย
อ่ะ
ตุกเลยปึ๊ดเลย อีกที
โอ้โห หวานมาก
ทีเดียวติดเลย ติดรถป่ะ
อ๋ออันนี้ที่วัดไฟใช่ไหม
ฮะ
วัดไฟ
อันนี้ไฟแบตรถ
ไฟแบตรถ
ใช่ครับ
อ๋อ
รุ่นนี้ไม่มีไฟแล้ว
ว่าอยู่ โอ้ เสียงท่อหวานมาก
คันนี้โดนไปแสนห้าเนี่ย
โอ้อะ
แสนห้าเลยคันนี้
แสนห้า
เครื่องด้วยเครื่องก็หกหมื่นแล้ว
แสนห้า โอ้โห โอ้โห โอเคโอเค เกรงใจข้างบ้านเขาครับเพื่อนๆโอ้โหแสนห้า
ทำใหม่นะปั้นใหม่หมดเลยนะ
ปั้นใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ถามตรงๆปั้นปั้นแล้วก็ยังเตรียมออกไปออกทริปถูกไหม
ใช่แต่ผมออกมาสองสองปีแล้วคันนี้ปีที่สองแล้ว
โอ้โห ผมว่ารายการอ่าหนังสือหรือต้องไปขึ้นปกก็แหละคันนี้
<laughs> โอ้ยมีสวยกว่าเทพวันนี้เยอะก็แต่งกันทีสามสี่แสน
จริงเหรอ
จริง อันนี้คือล่างๆเลย เขาแต่งกันจริงๆอะสามสี่แสนอะของผมนี่ step เริ่มต้น
โอ้โห นี่แหละครับมันเราไม่ได้คุกคีเราไม่ได้อยู่ในวงการที่แบบของของจริงนะแสดงว่าของพวกนี้ก็ ต้องใจรักจริงนะ
ครับ
ต้องใจรักจริงนะ โอ้โห แน่นอนมาก แน่นอนแน่นอน ไปะเดี๋ยวเราผิดผิดคอนเทนต์
ไปเลยครับพี่ขึ้นได้เลยรถบัส
ผิดคอนเทนต์โอเคก็ประมาณนี้บรรยากาศอันนี้คือจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะเป็นบรรยากาศของบ้านเซียนหนึ่งเขานะครับแต่เราจะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปนะเราไม่เข้าไปเราแค่ภายนอกจะประมาณนี้เวลาจัดงานอะไรก็รถก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เอาไว้แค่นี้คลิปนี้นะเดี๋ยวเราไปต่อคลิปรถกันเลยนะครับทีละทีละคลิปกันนะครับ แต่แน่นอนมากเลยนะพี่หนึ่งไอ
ครับ อันนี้น้ำพี่เอาไปยังอันนี้ปะ
ยังยังป๋าคนที่เช็ดวอลคือรถจอดนี่คือต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับคือต้องเช็คตลอดรถที่บ้านต้องพร้อมตลอดครับ
อืม อืม ป่าครับเดี๋ยวเราไปดูคันนี้มันสี่เมตรใช่ไหมครับคันนี้
อันนี้สี่เมตรสิบ
สี่เมตรสิบ สี่เมตรสิบ กำลังดีเนาะ เพิ่มมาอีกนิดนึง จะว่าสี่เมตรก็ไม่ใช่จะสี่เมตรยี่ก็ไม่ใช่ ผมว่ารถรถที่แบบที่มันกำลังแบบดูน่ารักน่ารักน่าจะประมาณช่วงนี้แหละ สี่เมตรสิบพอดี โอ้โหนี่ดูธงสิ ตัวนี้เป็น
มีเพจ นี่ท่อมีเพจด้วย
นี่พ่อท่อเพิ่งไปทำมาใหม่
ใช่ครับ มีเพจของไอ้นี่ใช่
อ่า นี่ดูแบรนด์เขาเลยครับ แบรนด์นี่คือเป็นแบรนด์ของน้องหนึ่งเลยไหมหรือว่ายังไง
ก็สั่งเลเซอร์มาครับ
อ๋อ มันมันเราได้ตัดอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าท่อพักออกไหม
<laughs> ของ Scania ไม่ได้ยุ่งอะของศูนย์ไม่ได้ยุ่งเลยครับ
ไม่ได้ยุ่งก็คือเราเอาเอาแค่ปลายใส่เข้าไป
ใช่ครับ
อ๋อ เสียงมันเพิ่มขึ้นมาไหมครับ
ไม่ครับผมใส่หลอกไว้ท่อเดิมของห้างมันลงล่างอันนี้ผมใส่ปลายหลอกเฉยๆใช่
อ๋อนี่คือใส่ปลายหลอกอ๋อ
ครับ
นี่คือใส่ปลายหลอกไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับระบบเครื่อง
ใช่ครับ
โห ดู ดูไอ้ตัวนี้สิ ธงก็เป็นธงของแบรนด์ตัวเองโอ้โห
ใช่ครับ
ผมว่า ในประเทศไทยน่าจะคันนี้ละสุดละ
เอา ไม่
คือเราได้ไปรีวิวมาค่อนข้างที่จะ ก็พอสมควร หมายถึงว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมันถึงถึงต้อง
เราเก็บรายละเอียดเยอะ
ใช่เก็บรายละเอียดเยอะเราไม่ดูแบบรูปทรงอันรูปทรงมันมีกันทั่วไปแต่รายละเอียด
ครับ
นะครับตอนนั้นไปจอดอยู่อู่บอยก็ พอเปลี่ยนสถานที่มุมมองเปลี่ยนเลยนะ
ใช่ครับ
เออ แล้วดุมนี่คือยังไงดุมอ่ะ
อันนี้ผมสั่งมาจากญี่ปุ่นไงของเจ็ตอะของเจ็ตแท้
อ๋อ
มัน ชุดละพันกว่าบาทเนี่ยให้ดู
เดี๋ยวดูสิ
ข้างใน
ผมไม่เคยเห็นที่ถามเพราะว่าไม่
นี่ข้างในของเจ็ต
อ๋ออ๋ออ๋อของเจ็ดอ๋อนั่นไงครับนั่นไง
อืม
อ๋อนั่นไง อืม อ่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเนี่ย
ชุด สิ ล้อมันพันพันกว่าบาทพันสามพันสี่อ่ะสั่งเพื่อนที่ญี่ปุ่นซื้อมาเขา
พันสามแสดงในไทยไม่มีขาย
ก็มีนอกจากพ่อค้าเอามาจากญี่ปุ่นครับ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนไปก๊อปนะ
แต่ <laughs> มันมีเมื่อก่อนมันมีก๊อปออกมาเป็นตัวเล็กไง
เหรอ
ตอนนี้ไม่มีขายแล้วหาไม่เจอแต่เนี่ยตัวมันใหญ่เต็ม
ไม่แต่ของพวกนี้ถึงจะก๊อปถ้าก๊อปไม่เหมือน
ไม่เหมือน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 
ไม่เหมือนเนาะ คือคือคือความแข็งแรงเหมือนเหมือนเหมือนฝาตัวนี้แหละ
ใช่ครับ
ผมเคยใช้ของก๊อปแล้วมันรู้สึกว่า
โอ้มันวิ่งแล้วแกว่งอะเวลายิงน็อตไปก็รู้เรื่อง
แกว่ง ก็ก็ไม่เหมือนของแท้สุดท้ายนะ
ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นดิสเบรก
ดิสเบรกหมดเลยครับทุกล้อ
ตัวนี้เป็นตัวท็อป
ครับ อันนี้ก็ฝาครอบของ
อืม
Scania มัน
โอ้อันนี้ของใช้ของ Scania มาเลยนะครับ
ครับ
สวยมาก ดุมปัดเงาโอ้โห ยังไม่พอนะปกติเราจะใส่แค่ดุมนี้ก็พอเนาะยังมาใส่อย่างนี้อีก
มีกำไรอีก
เพื่อ
ชอบชอบ
ชอบ
<laughs> ของมันเหลือ
เซียนหนึ่งผมมีความคิดอันนี้พูดเลยว่าจะทำแต่ยังไม่เคยทำเออทำไมเราไม่ใส่ที่ปัดยางห้อยเหมือนรถสิบล้อ
โอ้โห ไม่ไม่ครับไม่ไม่ใช่ทาง
เออ ไม่ใช่ทาง โอ้ อันนี้มีแนวโน้มที่จะติดสติกเกอร์เพิ่มอีกไหม
เหลือหางหลังเนี่ยครับ
เหลือตรงหางตรงนี้
หางหลังเนี่ยนะใช่
คือจะทยอยแต่งไปเรื่อยๆเนาะ
หางหลังคันนี้ทำไปแล้วเพิ่งมาติดเพิ่งเสร็จ
อ่าไหนครับดูหางหลังสิครับ
คันนี้เพิ่งเสร็จไปเนี่ยยังไม่ได้แกะติ๊กเกอร์เก่าออกเลยเห็นไหมเพิ่งเสร็จไปอันนี้ครับอันนี้เพิ่งทำเสร็จ
อ๋อ อันนี้เพิ่งคือคือจะเอาแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
วันนี้ช่างก็มาตัดติ๊กเกอร์เนี่ยวันนี้เห็นด้วยเนี่ย กำลังตัดอีกคันนึงอยู่
โอ้ดีเลยอ๋อเดี๋ยวจะได้ถ่ายช่างเผื่อใครสนใจ
ใช่
ได้โปรโมทไปด้วยเลย
ครับ
อ่า โอ้โหมามามาดูไปเรื่อยๆให้เซียนหนึ่งบรรยายไปด้วยเลย อ๋อ มูลค่าเท่าไหร่เอาแค่เอาแค่ตัวใหญ่สุดอะตัวแรกๆเลยตัวแรกอะ
ตัวใหญ่อันนี้เบอร์เก้าผมผมซื้อมาสองหมื่น
เบอร์เก้า ตัวเดียวนี่นะ
ตัวเดียว ตัวเดียวสองหมื่น ตอนนี้เช็คราคาได้เลย
เอา โอ้โห เอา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 ทั้งหมดเลยเนี่ยเอาทั้งหมดที่เห็นอยู่บนหน้ารถเนี่ยเท่าไหร่อะ
สองหมื่น
ทั้งหมดเลยที่ติดอยู่บนกระจกเนี่ย
บอเหรอ
บอทั้งหมดเลยอะ
แสนสามครับ
แสนสาม
ใช่ครับหมดเลยแสนสาม
บอแสนสามโอ้
เพราะตัวบนมันก็ เบอร์เดียวไอ้นั้นเบอร์แปดจุดห้าก็ราคาเดียวกันสองหมื่น
อ๋อ โอ้โหเสียหนึ่ง สุดยอด